สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่อง Saradee หมายเลข 99
วินเมด คลินิกเทคนิคการแพทย์เปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการ พร้อมให้บริการการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด-19 ยืนยันผลด้วยวิธี RT-PCR และ TMA ซึ่งเป็นรายเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองการตรวจทั้ง 2 ระบบ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก HPV and STD Self Collection เพื่อรองรับการขยายงานของหน่วยธุรกิจสุขภาพสตรี บริการตรวจวิเคราะห์ตามมาตรฐานทางเทคนิคการแพทย์ และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข โดยเครื่องมือตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติชั้นสูง เพื่อความถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว
ครับก็วันนี้เป็นวันเปิดตัวของ วินเมด คลินิกเทคนิคการแพทย์นะครับหรือ วินเมด Lab นะครับซึ่ง วินเมด Lab เนี่ยโดย หลักๆนะครับเราเป็นห้องแลบ ปฏิบัติการที่ให้บริการหลักๆคือ2ด้านนะครับด้านแรกคือการตรวจทางโควิด -19 นะครับตรวจหาเชื้อทางโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นทาง วิธีเทคโนโลยี RT-PCR หรือเทคโนโลยีทาง TMA นะครับซึ่งเราเป็นแลบเดียวในประเทศไทยที่สามารถตรวจได้โดยใช้ 2 วิธีนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการตรวจ ATK แบบ ที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาตรวจให้นะครับอันนี้ก็เป็น service ที่เราบริการให้ในทาง เกี่ยวที่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะครับปัจจุบันนี้ นอกจากโควิดแล้วนะครับโดยหลักที่เราทำนะครับก็คือ ห้องแลบที่เรียกว่าเป็นการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับเป็นตัวการตรวจหาเชื้อ HPV นะครับโดยระบบ self collect นะฮะ self collection ที่เรา กำลังจะเปิดตัวในต้นเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะครับอันนี้คือบริการหลักๆของ ห้องแลบของ วินเมด ครับ ครับ จุดเด่นของ วินเมด นะครับก็คือเราเองเนี่ย ตั้งแต่ วันแรกที่เริ่มธุรกิจเลยจนถึงวันนี้เราเป็น เรียกว่าเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีมาตลอดนะครับ สิ่งที่เราทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดมาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่พื้นฐานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ โลหิตก็ตามนะครับซึ่งเป็นธุรกิจของเราอันหนึ่งนะครับหรือว่าทางด้านธุรกิจทางด้านสุขภาพสตรีก็ตามนะครับการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับโดยวิธีใหม่ที่ปัจจุบันใช้อยู่มา 20 ปีเนี่ยเราเป็นคนแรกที่นำเข้ามาแล้วก็บุกเบิกนะครับเรียกว่า ThinPrep นะครับถ้าท่านไป โรงพยาบาลเอกชนนะครับจะบอกว่าประมาณ 7% ของสุภาพสตรีที่ตรวจมะเร็งปากมดลูกปัจจุบันในโรงพยาบาลเอกชนเป็นลูกค้าของบริษัทเรานะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้มีการตรวจทางด้านเชื้อ HPV อีกด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทางเทรนด์ของโลกเนี่ยมีการพัฒนาไปการตรวจตัวเชื้อ HPV นะครับซึ่งเราเองได้มองเห็นช่อง แก็ปนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีสุภาพสตรีอยู่ประมาณ 15 ล้านคนที่ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ได้ไปตรวจ HPV เลยนะครับทำให้การเสียชีวิตของสุภาพสตรีในประเทศไทยเนี่ยจากเชื้อ HPV นะครับมากถึงวันละ 14 คนนะครับซึ่งเรามองเห็นปัญหาตรงนี้เราเลยคิดค้นแล้วก็ได้มีการริเริ่มในการที่จะทำธุรกิจทางด้าน Self Collection เกิดขึ้นมาก็คือที่มาที่ไปของห้องแลบ วินเมด นั่นเองครับ
TMA เนี่ยก็คือถ้าโดยทั่วไปเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับ RT-PCR ถูกต้องไหมครับ TMA เนี่ยก็คือเป็นเทคนิคทางด้านอนุชีววิทยานะครับเหมือนกับ RT-PCR แต่จะมีข้อแตกต่างกันในเชิงเทคนิคนะครับผมก็คือตัวของ TMA เนี่ยก็คือจะ run โดย process ของการใช้อุณหภูมิเดียวในการ run นะครับผมและจะมีการ purify ตัวของสารพันธุกรรมออกจากสารปนเปื้อนทำให้เวลาเราเพิ่มปริมาณเชื้อเนี่ยทำให้เพิ่มปริมาณเชื้อเนี่ยได้ค่อนข้างไวนะครับผมอันที่ 3 ก็คือการเพิ่มปริมาณเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้เป็น100ถึงพันก๊อปปี้ต่อรอบซึ่งแตกต่างจาก RT-PCR นะครับผมที่เพิ่มได้คือแค่รอบต่อตัว 1 เป็น 2 2 เป็น 4 4 เป็น 8 อันนี้คือข้อแตกต่างที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาและยุโรปใช้อยู่แล้วก็มาอยู่ในแลบของเราทั้ง TMA และ RT-PCR ครับผม
ครับก็อย่างที่ผมกล่าวเมื่อกี้นะครับในการที่เราได้ทำตลาดเราได้วางแผนการตลาดนะครับเราปัจจุบันเนี่ยเรา จะเน้นทางตลาดออนไลน์นะครับนอกจากตลาดออนไลน์แล้วเรายังมีธุรกิจทางด้านออฟไลน์ออฟไลน์คืออะไรครับออฟไลน์คือการค้าผ่าน เรียกว่าเป็นคู่ค้าปัจจุบันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกนะครับหรือช่องทางต่างๆนะครับซึ่งเราก็จะมี ช่องทางเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยสะดวกมากที่สุดในการเข้าถึงระบบตรงนี้ครับ